ต่อยาว
อันนี้เกรียนเลย
เออเบอร์หนึ่งก็ได้เนี่ยเอาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้วข้างบนก็ปล่อยยาวมัดเดียวแล้วมึงกูจำมึงได้ทรงอย่างนี้ ได้ป่ะ
เปลี่ยนไม่ได้เลย
ใช่มึงก็ต้องเอาอะไรก็ตู้โตแล้วมันดูมันเข้ากับไอ้นี้ด้วย ใช่นิดนึงไว้ไว้นิดนิดปล่อยก็ปล่อยไม่ไหว โอเคนิดเลย
ครับ
มึงไปซื้อไอ้แบตเตอรี่มาก็
ต่อไปก็เป็น
เบอร์หนึ่งเฉพาะเลยไม่มีเฮียตื่นเช้ามาก็ถ่ายของพี่เนี่ยปื๊บปื๊บปื๊บจบ
การไหว้ต่างๆของเจ้าบ่าวนะครับ ก็เรียงตามอาวุโส
มีครับดีมาก
ชุดละหนึ่งท่านนะครับชุดละหนึ่งท่าน
มันเป็นช่าง อยู่แล้ว
เออ
นะครับ
เนี่ยพี่ก็ตัดเองเนี่ย พี่มีแบตเตอรี่พี่ก็พี่เองแล้วว่า
เข้านั่งก่อนก็ได้นะครับเข้านั่งก่อนนะ
มันจะใช้มันจะเบอร์เดียวตลอด
เออเบอร์เดียวเนี่ยเบอร์หนึ่งมึงเบอร์หนึ่งเลย
โอ้โห
มันจะขาวสวยเลย
ยืดเส้นยืดสาย
ใช่ป่ะ ไอ้ตรงเนี้ยมึงจะเอาไงกับมันไว้อย่างนี้ก็โอเค
ครับท่าน ที่รับไหว้เสร็จแล้วนะครับขอเรียนเชิญเข้าสู่โต๊ะอาหารได้เลยนะครับ
ระดับไหน ถ้าปล่อยได้ปล่อยลูก แต่พี่อะปล่อยลูกแม่คือโจรเลยไอ้เหี้ย
เราต้องทำให้มัน
เข้าสู่โต๊ะอาหารได้เลยนะครับ
เออ ไปยังไงแล้ว
เจ้าภาพ บอกนะครับ